เดินทางมาไหนครับวันนี้
อ่า วันนี้นะ ไปสุราษฎร์ครับ สุราษฎร์ธานี
อ่าอันนี้กำลังตรวจเช็คสภาพเครื่องใช่ไหมครับผม
อ่าใช่ครับเช็ครถนิดนึงนะครับก่อนเดินทางออกจากบ้าน อ่าเดินทางไกลต่างจังหวัดอย่างเงี้ยต้องเช็ครถให้พร้อมนะครับ เป็นธรรมเนียมนะ กติกาเลยนะต้องเช็คลมยางหรือน้ำมันเครื่องของเหลวทั้งหมดนะ พัดลมพัดลมอะไรเงี้ยความร้อนอะไรเงี้ยต้อง ต้องดูให้ดีนะเดินทางไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมัน power ไป วันนี้ก็เช็ครถเรียบร้อยนะฮะก่อนจะพร้อมจะเดินทางออกจากจังหวัดเป็น อี พี สองนะ ก็จะเดินทางจากกรุงเทพตอนนี้อยู่สมุทรปราการนะเอ่ออยู่สมุทรปราการแล้ว ต้องเดินทาง เอ่อ มุ่งหน้า เอ่อจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะไปสมุยนะข้ามเกาะไปสมุยนะ อ่าไปสมุยนะครับ ไปทางสมุยโอเค เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศตลอดทาง เจอกันครับ